สวัสดีครับผม เดินทางไปตลาดไทยครับวันนี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่ครับผม มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้า ด่านทับช้างครับ เดินทางไปตลาดไทยครับวันนี้ครับ ส่งรถหนึ่งคัน นี่ครับด่านจ่ายเงินครับผม ด่านจ่ายเงินทับช้าง ใส่กันนะ ตัวเวไม้เลขเก้าครับ เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด กรุงเทพพัทยา จ่ายเงินครับผม สองอะไรวะ สองสอง สองสอง จ่ายเงินครับผม รถเล็ก สามสิบบาท หกล้อ ห้าสิบบาทหกล้อขึ้นไปเจ็ดสิบ จ่ายเงินเรียบร้อยครับ ไปต่อ เดี๋ยวรถทีมงาน ทีมงานทางหน้า นี่ครับทีมงาน พัฒนาจักร วัดตาครับผม วงเวียนครับ เวียนตลาดผลไม้นานาชาติ ตลาดคอนเทนเนอร์ตลาดอายาลาครับ นี่ครับตลาดอายาลา ตลาดผลไม้ครับ นี่ครับพามึงครับ สำหรับใครบ่เคยเห็นครับตลาดไทยครับแต่ยินแต่ซื้อ เป็น ตลาดผักผลไม้ครับ ผมจะ ไปส่งรถอยู่ห้องเย็นครับผม ไม่ได้เข้าตลาดครับ มีห้องเย็นแซ่ผลไม้ครับ ตลาด ผักผลไม้ อ้าวสีเลี้ยว ฟ้าครับ ฟ้าไปนี่ก็ได้ วันนั้นก็จะเป็นตลาดครับ ตลาดผลไม้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดผลไม้เหมือนกันครับ ทางเข้าผู้ซื้อ ตลาด ส่งออกนอกครับตัวนี้ครับรถล่อส่งออกนอกครับ ไปจีนไป ทางลาวผ่านลาวไปพุ่นแล้วครับ จีนไปญี่ปุ่น ตลาดไทยครับผม สำหรับใครบ่เคยเห็นครับได้ยินแต่ชื่อ แต่ผมสิบ่ได้เข้าตลาดนะครับผมจะไปห้องเย็น แช่ผลไม้นะครับ ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง ใกล้ถึงแล้วครับผม พอแล้วครับผม นี่ครับ ห้องเย็นตองเก้า นี่ครับ เย็น แช่ผลไม้ครับ เอาแล่นลงไป แล่นลงไปเอาลงใส่ ลงข้างหลังนะ แปลงในครับ แปลงใน เนี่ยแปลงในไปลงข้างหลังวะ นี่ครับผม ถึงหมองส่งรถแล้วครับผม เดี๋ยวไปเอารถลงกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ